ที่ธรรมศาสตร์เราเปลี่ยนห้องสมุดให้กลายเป็นห้องสมุดเพื่อชีวิต หรือ Library of Life
จะอ่านกับเพื่อนแบบ socially อ่านคนเดียวแบบ Privacy หรืออ่านไปหลับไปแบบ homey เหมือนอยู่บ้านเลยนะ จะอ่านแบบไหนก็เลือกได้เลยตามสบาย <laughs> ชิลเลยสิ กิจกรรมในหอสมุด Lively ไม่จืดชืดเหมือนเดิม เพราะเรามี activity มันๆกันตลอดทั้งปี ไม่ว่าจะเป็น Live Music Movie Streaming Board Game ไปจนถึง เล่นกับแมว
เมียว
เอ่อหมายถึงแมวจริงๆอะนะ ตัวนี้ ตัวนี้ และอีกหลายตัวเลย
อยากอ่านมังงะแล้วอ่ะ
มีครับ
แล้ววรรณกรรมต่างประเทศล่ะ
มีค่ะ
อยากได้ feel แบบนักอนุรักษ์
มีค่ะ
อยากได้กาแฟสักแก้วอะมีไหมครับ
มีค่ะ
โอ้พี่ มีทุกอย่างเลยเหรอ
เพราะชีวิตคือการเรียนรู้และหอสมุดธรรมศาสตร์ คือพื้นที่ที่เปิดรับการเรียนรู้ทุกช่วงวัย เราจึงมีทุกอย่างให้คุณที่นี่ พื้นที่การเรียนรู้ พื้นที่สร้างแรงบันดาลใจ พื้นที่การทำงานและการประชุม และพื้นที่แสดงความสามารถ ตามแนวคิด Library of Life ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ การวิจัย นวัตกรรม และทักษะอนาคตแก่ประชาคมธรรมศาสตร์และสังคม Library of Life ห้องสมุดเพื่อชีวิต หอสมุดแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์